2นะครับ เกมนัดนี้โอสถสภาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของแห่งนี้ครับต้อนรับการมาเยือนศรีสะเกษเมืองไทย FC ขณะที่อินทรีเพื่อนตำรวจเล่นในบ้านเหมือนกันครับพบกับ TTM FC พิจิตรและทั้ง2ทีมจะไปเจอกันอีกครั้งนักเตะ ลูกหม้อของสโมสรโอสถสภาครับแล้วก็เคยเป็นนักเตะฝีเท้าดีของเมืองไทยนะครับ หลายๆคนครับมีโอกาสอินทรีเพื่อนตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนราธิปพันธ์พร้อมนะครับ บอลมาอยู่ที่สุมัญญาบุริชัยหยอดลูกนี้ให้กับกิตันซินวาโอ้แล้วพลาดแล้วครับ แล้วจังหวะนี้อุสินให้เกมไหลต่อด้วยกิตันดึงจังหวะนี้แล้วยิงด้วยซ้าย เกือบที่จะเป็นประตูเรียบร้อยครับ1-0โอ้เร็วจริงๆครับ ลูก
27 วินาทีเท่านั้นครับ
ฤดูกาลนี้ครับขายไปได้แล้วถึง 4,000 ตัวเปิดยาวเข้ามาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ2-0โอ้โหมงเข้าไปเต็มๆครับลูกนี้คริตันซินวา มีสปีดไปแล้วสุรชาติสารีพิมพ์ ขยับจังหวะแล้วเปิดเข้าไปตรงกลางแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับ1-2
เอาละครับเกมเปลี่ยนแล้วครับได้มาเหมือนกันนะอินทรีเพื่อนตำรวจ
เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ให้กับโอรอฟวัสันโอรอฟแม่ชนลูกนี้แล้วแม่หลุดเข้าไปแล้ว
และได้ด้วยครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ
เปิดไปทางด้านกราบซ้าย ขยับจังหวะครับชนะนันท์แล้วยิงลูกนี้แม่ไปตรงตัวของ ชัดชัยบุตรพรหมครับอินทรีเพื่อนตำรวจยังได้ครองบอลอยู่แล้วยิงด้วยซ้ายครับนันทวัฒน์ลูกนี้
โอ้และได้ด้วยครับโอ้
โอ้ มิดฟิลด์ตัวรับของโอสถสภาเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วได้มงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ทางด้านของโกศวัฒน์ว่องไวลิขิตครับแม่ สกอร์นั้น
จากแบ็ค
บอลมาเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ ซ้ำอีกทีครับติดเซฟของนราธิปแล้วตามเข้าไปอีกทีโอ้โหเรียบร้อยเลยครับวันเจษฎาผู้นะคุณมีครับ เปิดไปทางด้านกาบขวาให้กับโกศวัฒน์พักอกลูกนี้แล้ว ให้กับคริตันซินวาแล้วยิงลูกนี้ ต้องบอกว่าเหนือชั้นจริงๆครับทางด้านของคริตันซินวา
สุดยอดครับการ
กฤษดาเกมเดมไหลมาลูกนี้อภิภูแม่คริตันซินวาในแย่งจากเท้าเลยนะครับ แล้วลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ สุเดชธงชัยครับพยายามอยู่นานครับ
ที่5ที่6ที่7ก็ตามมา
แหมให้ลูกนี้สัญญูเติมเกมลุกบุกขึ้นมาแล้วไหลจังหวะนี้แหมเป็นประตูครับ เป็นทางด้านของลีซุงฮุนครับ
ควายลูกนี้เหนือเลยครับ
แล้วก็ TOT ครับที่เอื้อเฟื้อสัญญาณใน
มีแนวโน้มว่าจะได้ประตูตีเสมอแต่ว่ามาโดนประตูนี้ก็แทบจะจบแล้วครับ เวลาก็เหลือไม่มากแล้ว
เกมนั้นต้องบอกว่าสนุกครับครึ่งหลัง